สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Wolverine กันต่อเลยนะครับ เพิ่งดูหนัง Wolverine หรือว่าโลแกนกันมาเนี่ยกำลังอินเลยครับผม ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปเจาะลึกหนังเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยไปดูหนังโลแกนมาแล้วแล้วอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากรู้ข้อมูลเบื้องลึกนะครับ ลองกดไปดูคลิปนี้กันได้ เราจะให้เวลาให้ผู้ชมกดไปดู สาม สอง หนึ่ง และในวันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องราวของ Wolverine หรือว่าโลแกนกันต่อเลยดีกว่า โดยวันนี้นะครับผมเราจะพูดถึง Healing Factor ของเขานั่นเอง ถ้าผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าโลแกนนะไม่ได้เป็นอมตะหรอ เขาไม่ได้มี Healing Factor เขาจะไม่มีวันตายไม่ใช่หรอ ทำไมเขาถึงแก่ชราได้ล่ะ ในวันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเรื่อง Healing Factor ของเขากัน ซึ่งเราจะขอบอกกันก่อนเลยนะครับผมว่า Healing Factor ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันนะครับ ไม่ใช่เหมือนกันทุกตัว เช่นบางตัวถูกสาปให้เป็นอมตะเนี่ยไม่ว่าถูกโจมตีแค่ไหนมันก็กลับมาได้ หรือว่าบางตัวได้ Healing Factor จากการทดลองมา บางตัวได้มาตั้งแต่เกิด เรื่องราวนั้นมีมากมายมหาศาลเลยครับในจักรวาล Marvel อันกว้างใหญ่นี้ แต่ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดหลักๆกันอยู่แค่ Healing Factor ของ Wolverine นั่นเอง เราจะเริ่มอธิบายกันเรื่องง่ายๆก่อนนะครับผมว่า Healing Factor นั้นคืออะไรกันแน่ เอาง่ายๆนะครับผม Healing Factor เนี่ยก็เป็นความสามารถที่ทุกคนมีกันอยู่แล้วนะครับ มันก็คือความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองนั่นเองครับผม อย่างเวลาเราเป็นแผลเนี่ยแผลเราก็ค่อยๆหายครับ นั่นแหละครับผมคือ Healing Factor แต่ถ้าว่ามันมีจุดต่างกันอยู่มากเลยครับผมคืออย่างเวลาเราเป็นแผลเนี่ยสมมุติเป็นแผลใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเวลามันหายเราก็จะเป็นแผลเป็นใช่ไหมแบบเห็นกันนะครับว่าเนื้อเนี่ยไม่เหมือนเดิมอะไรแบบนี้ แต่ของ Wolverine นะครับผมเนื้อจะกลับมาเหมือนเดิมเลย แล้วก็สามารถรักษาได้เร็วมากๆนะครับ แต่ทว่านั่นก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นอมตะอยู่ดี เพราะว่าถ้า Wolverine เป็นอมตะจริงเนี่ยป่านนี้นะครับผม Wolverine ก็คงไม่แก่ชราขึ้นหรอก เขาก็คงเป็นเด็กอยู่ตลอดกาลไม่ได้เป็นหนุ่มแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เพราะว่าร่างกายของเด็กมันก็จะรักษาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผม แบบว่าไม่โตขึ้นนะเพราะอยู่ในสภาพนั้นอย่างเดียวคงสภาพเดิมตลอดไป เพราะฉะนั้นนี่นะครับผมเราจะอธิบายให้ฟังว่าร่างกายของ Wolverine เนี่ยก็เสื่อมสภาพเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนคนธรรมดานี่แหละ แค่เขามี Healing Factor มาช่วย และด้วยสาเหตุนั้นเองทำให้ร่างกายของเขานั้นฟื้นฟูตัวเองได้ตลอดเวลา ซึ่งนั่นทำให้ Wolverine นั้นมีอายุที่แก่ช้าลงมากๆนะครับผม นั่นอาจจะทำให้เขามีอายุเป็นพันปีเลยก็ได้ ซึ่งอย่างที่เราเห็นกันในหนังนะครับ ในตอนแรกเนี่ย Wolverine นั้นก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่แบบเป็นร้อยปีก่อนแล้ว ซึ่งเวลาก็ผ่านมาหลายร้อยปีนะครับ Wolverine นั้นก็คงมาอยู่ในสภาพหนุ่มนั่นเอง แต่เขาก็ดูแก่ลงเรื่อยๆ ไม่ใช่แบบว่าเป็นหนุ่มตลอดกาล และร่างกายของเขานั้นก็ค่อยๆทรุดโทรมลงเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ Healing Factor ของ Wolverine เนี่ยพังเร็วหรือว่าร่างกายของเขานั้นเป็นพิษเร็วนะครับ อีกหนึ่งสาเหตุก็คือเขามีเหล็กอะดามันเทียมในตัวนั่นเอง ปกติมนุษย์ที่เป็นแบบนี้เนี่ยตายตั้งแต่แรกแล้วครับผม แต่พอไอ้เจ้านี่เนี่ยมันรักษาตัวเองได้ มันก็เลยสามารถคงอยู่ได้นะครับ แต่เมื่อเวลานั้นผ่านไปผ่านไปเนี่ยร่างกายของ Wolverine นั้นก็เริ่มแก่ชราอ่อนสภาพลงเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปแหละครับ เราเคยสังเกตไหมเวลาเด็กเป็นแผลเนี่ยจะหายเร็ว แต่พอเวลาเราแก่เนี่ยก็จะหายช้านะครับ Wolverine ก็เช่นกัน Healing Factor ของเขานั้นก็เสื่อมลงตามสภาพตามเวลาของอายุร่างกายของเขา ซึ่งเมื่อเขาแก่ลงเนี่ย Healing Factor ก็รักษาร่างกายของเขาได้ช้า ซึ่งนั่นทำให้เหล็กในตัวของเขาเนี่ยเป็นพิษต่อร่างกายของเขานั่นเอง ซึ่งนั่นนะครับทำให้เขายิ่งอ่อนแอลงและร่างกายของเขานั้นจากที่รักษาได้ช้าอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งช้าลงไปอีกนะครับเพราะต้องมารักษาร่างกายภายในที่เป็นพิษจากอะดามันเทียมด้วย และนี่แหละครับผมก็ทำให้ในหนังนั้นเราเห็นว่าโลแกนนั้นมีสภาพที่อ่อนแอมากๆนะครับเขาแทบจะไม่อยากใช้กรงเล็บของเขาเลย ขนาดแค่งอกกรงเล็บของเขาออกมาเนี่ยและหุบเข้าไปนะครับรอยแผลที่เกิดจากการงอกกรงเล็บอะดามันเทียมของเขาออกมาเนี่ยมันยังหายได้ช้าเลยครับผม และด้วยเหตุนี้เองนี่ก็คงเป็นการทำงานของ Healing Factor ของโลแกนนะครับคือถ้าเอาจริงๆเนี่ยร่างกายของเขาไม่ได้มีเหล็กอะดามันเทียมในตัว มีแต่กระดูกเปล่าๆนะครับอายุของเขาก็จะยืนกว่านี้อีกครับผมอายุอาจจะยืนเป็นพันปีเลยก็ได้ถ้าไม่ถูกใครฆ่าก่อน และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของโลแกน เรื่องราวว่า Healing Factor ของเขาทำงานยังไงนั่นเอง หากท่านผู้ชมนั้นมีข้อสงสัย หรือว่ามีข้อเปรียบเทียบอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมต้องขอลาไปก่อน อยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันมา และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ